เกิดที่จะเลือกซื้อของขวัญให้กัน จะเลือกซื้อเป็นอะไร
อืมพี่ฟรีนก่อนแล้วกันค่ะ
ของขวัญใช่ไหมคะ ถ้าพี่ฟรีนซื้อให้เบค พี่ฟรีนจะซื้อ ต่างหูละกัน เป็นต่างหู เพราะว่า
ทำไมต่างหู
ช่วงนี้รู้สึกน้องจะชอบใส่ต่างหูเยอะมากกว่า accessory อื่นๆ ก็เลยรู้สึกว่า น่าจะเป็น item ที่น้องกำลังอินช่วงนี้หรือเปล่า ก็เลยคิดว่าน่าจะซื้อต่างหูให้ค่ะ
ใช่ไหมเบกกี้
ใช่ใช่
เออรู้
ใช่ไหมเพราะ
ซื้อ
ใจ
ช่วงนี้ไม่ค่อย
อะไรก็ใส่หมดแหละ
อ๋อโอเค
โอ้โห
เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยใส่สร้อยไม่ค่อยใช่ก็เลยเห็นใส่แต่ต่างหูก็เลยรู้สึกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ เก๋เก๋
โอเคแล้วเบกกี้ล่ะคะถ้าเกิดเลือกซื้อให้พี่ฟรีจะเลือกซื้ออะไร
อื ม ของเบกเหรอ
ใช่
กระเป๋าเล็กๆมั้งคะแบบน่ารักน่ารัก
เหรอ
แบบเห็นพี่ฟรีนชอบพกไป แม้ว่าจะไปไหนก็จะมีกระเป๋าเล็กๆอะไรอย่างนี้
โอ้โหจุกจิกเอาไว้ใส่ของจุกจิก
ใช่ไหมฟรี
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่มีของจุกจิกเล็กๆเยอะมากแบบ hand cream อะไร
ค่ะ
ใช่น้ำหอมเล็กๆลิปสติก
ที่มัน <laughs> มันจะจุกปุ๊ก
พกพา
เออ
ใช่ค่ะแบบใช่ใช่ใช่
เป็นสายพกของ
ใช่ค่ะ
เป็นสายนั้นก็เลยรู้สึกว่ากระเป๋าเล็กๆก็น่ารักดีค่ะ
แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยสังเกตกันและกันตลอดเลยเนาะรู้แบบว่าทริคเล็กๆอะไรตลอดเลย